สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม AutoFactHist ทุกท่านครับ วันนี้ผมผู้รู้รถยนต์ ผู้คลุกคลีกับวงการยานยนต์มายาวนาน จะมาเผยความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความงดงามของรถยนต์ที่คุณขับขี่กันอยู่ทุกวัน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรถบางคันถึงทนทานอย่างกับรถถัง ในขณะที่บางคันแค่โดนเฉี่ยว ก็พังยับเยินอย่างกับกระดาษ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคัน นั่นก็คือแชสซีหรือโครงสร้างหลักของรถยนต์ ที่บางครั้งมันก็มีความลับสุดแปลกประหลาดซ่อนอยู่ เตรียมพบกับเรื่องราวสุดปั่น ชวนหงุดหงิด แต่นั่นแหละคือความจริง วันนี้เราจะมาแฉแชสซีตัวตึง ไขความลับตำนานรถยนต์ที่แท้ทรูกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ย้อนกลับไปในยุคเริ่มต้นของอุตสาหกรรมยานยนต์ เหล่านักประดิษฐ์ทั้งหลายต่างหันมาสนใจการสร้างรถยนต์ เพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางที่รวดเร็วขึ้น แต่ในยุคนั้น แนวคิดเรื่องความปลอดภัย หรือความทนทาน มันแทบจะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมเลยครับ แชสซีในยุคนั้นมันก็แค่โครงเหล็กที่เอาไว้เชื่อมเครื่องยนต์กับล้อเข้าด้วยกัน พูดง่ายๆ คือแค่ให้มันวิ่งได้ก็พอ แล้วไอ้เจ้าโครงสร้างที่ว่าเนี่ย มันก็ไม่ได้ผ่านการคำนวณหรือทดสอบอะไรที่ซับซ้อนเลยนะ บางทีก็ออกแบบกันสดๆ หน้างานเลยก็มี ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าวิศวกรคนหนึ่งกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ดีๆ ก็มีไอเดียผุดขึ้นมาว่า เออ เอาเหล็กเส้นเบอร์นี้มาเชื่อมตรงนี้สิ แล้วก็ใส่น็อตตรงนั้นอีกตัวน่าจะพอไหว แล้วรถคันนั้นก็ถูกผลิตออกมาวิ่งบนท้องถนน โคตรบ้าบิ่นเลยใช่ไหมครับ ผลลัพธ์น่ะเหรอครับ ก็อย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละครับ พังคาเท้าบ้าง พังกลางทางบ้าง เป็นเรื่องปกติ แล้วใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอแนวคิดแบบช่วยๆ ในอดีต มันกลับส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบัน คุณเห็นรถหรูคันงามที่วิ่งฉิวอยู่บนท้องถนนไหมครับ ดูภายนอกมันช่าง perfect เหลือเกิน แต่เบื้องลึกเบื้องหลังบางแบรนด์ยังคงยึดติดกับดีไซน์แชสซีแบบเก่าๆ ที่อาจจะไม่ได้รองรับการใช้งานที่หนักหน่วง หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เพิ่มเข้ามา มันเหมือนกับการสร้างตึกระฟ้าที่สวยงามตระการตา แต่ดันวางอยู่บนฐานรากที่ทำจากไม้ไผ่ผุๆ ฟังดูแล้วน่าขนลุกใช่ไหมครับ บางแบรนด์ถึงกับเคยโดนวิจารณ์อย่างหนักว่า ดีแต่รูปจูบไม่หอม เพราะเน้นดีไซน์ภายนอกจนลืมความสำคัญของโครงสร้างภายใน ผลลัพธ์ก็คืออุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่าย ๆ บางครั้งความสวยงามมันก็มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายนะครับ เคยมีเรื่องแล้วครับว่ามีแบรนด์รถยนต์หรูแบรนด์หนึ่ง ซึ่งเราจะไม่เอ่ยชื่อนะครับ เพราะกลัวจะโดนฟ้อง พวกเขาภาคภูมิใจนำเสนอรถสปอร์ตโมเดลใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาเพื่อความเร็วและความหรูหราขั้นสุดยอด ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ยกเว้นแชสซีครับ ทีมวิศวกรทำงานหามรุ่งหามค่ำเป็นปีๆ เพื่อให้ได้แชสซีที่เบาที่สุด แต่ก็ต้องแข็งแรงพอที่จะรับแรงบิดมหาศาลของเครื่องยนต์ได้ แต่แล้วในวันทดสอบครั้งสุดท้าย หลังจากวิ่งไปได้ไม่กี่รอบสนาม แชสซีของรถต้นแบบก็เกิดรอยร้าว ไม่ใช่แค่รอยเดียวนะครับ แต่มันร้าวไปทั่วทั้งคัน เสียงดังแกรก ตามมาด้วยเสียงครืน รถคันนั้นก็ทรุดลงมากับพื้นอย่างน่าอนาถ ทีมวิศวกรถึงกับเข่าทรุด บางคนถึงกับถอดใจ เงินลงทุนหลายพันล้านบาท พังพินาศในพริบตา การทดสอบครั้งนั้น กลายเป็นตลกร้ายที่ถูกเล่าขานในวงการวิศวกรรมยานยนต์มาจนถึงทุกวันนี้ เหมือนสร้างบ้านสวยงามอลังการ แต่เสาหลักดันถูก แล้วผู้บริโภคอย่างเราๆล่ะครับ ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ก็แน่นอนครับ นอกจากจะต้องจ่ายเงินแพงลิบหลิ่ว เพื่อซื้อรถยนต์ที่อาจจะไม่ได้มีคุณภาพตามราคาแล้ว บางครั้งความบกพร่องของแชสซีก็อาจนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้ เคยมีเคสที่ผู้ใช้รถรายหนึ่ง ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดตามปกติ ถนนหนทางก็ไม่ได้ขรุขระอะไรมากมาย แต่จู่ๆก็มีเสียงกึก ดังขึ้นจากใต้ท้องรถ หลังจากนั้นไม่นาน รถก็เริ่มร่อน พวงมาลัยควบคุมไม่ได้ โชคดีที่ขับไม่เร็วมาก เลยประคองรถเข้าข้างทางได้อย่างปลอดภัย พอลงมาดูเท่านั้นแหละครับ แชสซีเกิดอาการบิดเบี้ยวผิดรูป สาเหตุคืออะไรนะหรอครับ วิศวกรผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้วพบว่าเกิดจากรอยเชื่อมที่ไม่สมบูรณ์จากโรงงาน คิดดูสิครับ ความสะเพร่าเพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ได้ น่าโมโหใช่ไหมครับ เหมือนเราซื้อของที่มีตำหนิ แต่เขาไม่ยอมบอกเราเลย แต่โชคดีที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เมื่อความจริงถูกเปิดเผย และผู้บริโภคเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของแชสซีมากขึ้น หลายแบรนด์ก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างรถยนต์อย่างจริงจัง จากเดิมที่เคยลักไก่กันมาตลอด ตอนนี้ไม่มีใครกล้าทำแล้วครับ เราเริ่มเห็นการลงทุนมหาศาลในการวิจัยและพัฒนาวัสดุใหม่ๆ ที่เบาแต่แข็งแรง การใช้เทคโนโลยีการผลิตที่แม่นยำขึ้น และการทดสอบที่โหดหินมากขึ้น วิศวกรยุคใหม่ไม่ได้คิดแค่ว่าให้มันวิ่งได้อีกต่อไป แต่ต้องคิดถึงความปลอดภัยสูงสุด และความทนทานในทุกสภาพถนนด้วย มันเหมือนกับการสร้างพีระมิดที่ต้องมั่นคงและแข็งแรง ไม่ใช่แค่เอาอิฐมาวางวางซ้อนซ้อนกัน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการทดสอบการชน ในอดีตการทดสอบการชนเป็นแค่พิธีการ ชนให้พอผ่านผ่านไปก็พอ แต่ปัจจุบันนี้มันคือการทดสอบที่โหดร้ายที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าแชสซีจะสามารถปกป้องผู้โดยสารได้อย่างเต็มที่ในสถานการณ์จริง มีครั้งหนึ่งครับ ทีมวิศวกรของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง ได้ออกแบบแชสซีแบบใหม่ที่ใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงพิเศษ พร้อมกับโครงสร้างที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม พวกเขาได้นำรถต้นแบบไปทดสอบการชนด้วยความเร็วสูงกว่าปกติ ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าทึ่งมากครับ ห้องโดยสารแทบไม่ได้รับความเสียหายเลย ถุงลมนิรภัยทำงานสมบูรณ์แบบ ทีมวิศวกรถึงกับปรบมือเฮลั่นห้องควบคุม นี่คือชัยชนะของวิศวกรรมที่แท้จริง ชัยชนะที่แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน มันเหมือนกับการที่เราเห็นฮีโร่ผู้พิทักษ์ออกมาปกป้องโลกจากการรุกรานของเอเลี่ยน แล้วผลลัพธ์ของความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นอย่างไรน่าหรอครับ ก็แน่นอนว่าผู้บริโภคได้รับประโยชน์เต็มๆครับ รถยนต์ที่ผลิตออกมาในปัจจุบันมีมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด อัตราการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุลดลงอย่างเห็นได้ชัด และรถยนต์ก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องกังวลอีกต่อไปว่ารถของคุณจะพังกลางทาง เพราะแชสซีหัก หรือกังวลว่าชนนี้ชนหน่อยแล้วจะเจ็บตัว นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง เหมือนกับการที่หมอค้นพบยาที่รักษาโรคที่เคยเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เป็นการยืนยันว่าความจริงที่เจ็บปวดในอดีต ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในปัจจุบัน จากเรื่องราวที่เราได้เล่าไปทั้งหมด จะเห็นได้ว่าแชสซีไม่ใช่แค่โครงเหล็กธรรมดาดำดา แต่มันคือหัวใจสำคัญที่กำหนดคุณภาพ ความปลอดภัย และอายุการใช้งานของรถยนต์ทุกคัน และการที่เราได้เห็นความผิดพลาดในอดีต ได้นำไปสู่การพัฒนาและนวัตกรรมใหม่ๆ ในปัจจุบัน ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่า การยอมรับความจริง แม้ว่ามันจะน่าเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเสมอ การที่แบรนด์รถยนต์หันมาให้ความสำคัญกับแชสซีอย่างจริงจัง ก็เหมือนกับการที่คนเรายอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งและมั่นคง มันคือชัยชนะของความซื่อสัตย์สุจริตต่อลูกค้า และชัยชนะของวิศวกรรมที่คำนึงถึงชีวิตผู้คนเป็นอันดับแรก วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และความทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเสมอ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวความจริงเบื้องหลังแชสซีที่บางครั้งก็แสนปวดใจ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความหวังและความก้าวหน้า ผมหวังว่าวันนี้คุณจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับรถยนต์ของคุณนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบเจาะลึก แฉความจริงที่ไม่ลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Auto Fact Hist ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราววงการยานยนต์ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไป คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีก วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ